ชาวแพริมน้ำน่านจังหวัดพิษณุโลกเริ่มลดจำนวนลงจาก สองร้อย กว่าครอบครัวเหลือไม่ถึง ห้าสิบ ครอบครัว อนาคตของชาวแพที่เหลือน้อยลงมากในประเทศไทยจะเป็นอย่างไรติดตามชมได้จากรายงานครับ
ชีวิตของชาวแพริมแม่น้ำน่านตอนไหลผ่านพิษณุโลกสองแควที่เคยเป็นประวัติศาสตร์มีชีวิตและเป็นรอยเชื่อมของยุคสมัยเริ่มจะถูกลบเลือนลงไปเหลือไม่กี่ชีวิตให้เราได้ศึกษาเรียนรู้เพราะที่ที่เคยอยู่อย่างสงบสบายและอุดมสมบูรณ์กำลังเป็นที่ที่ไม่ค่อยมีใครอยากอาศัยอีกต่อไปแล้ว
คุณพยงเป็นคนแพอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วคะ
ก็ตั้งแต่เกิดนะครับ
ทุกวันนี้เราพอใจอะไรกับการมีชีวิตเป็นชาวแพที่สุดเลย
เอาง่ายๆคือชอบแม่น้ำเพราะว่าอยู่กับแม่น้ำมันเย็นสบาย แต่ถ้าในช่วงสมัยก่อนนะรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่นี่ พวกชาวแพนี่จะอาชีพส่วนมากจะเป็นชาวประมง
อ๋อ
หาปลาซะส่วนมาก
ค่ะทำประมงที่ว่านั้นแสดงว่าแม่น้ำมันสมบูรณ์มาก
ครับ
ขนาดไหนเท่าที่เราจำความได้สมบูรณ์ขนาดไหน
อืม ก็ปลาเยอะมากเลยครับ
แล้วเราทำอาชีพกันอย่างอื่นบ้างไหมคะนอกจากประมงที่มันเปลี่ยน
ก็ พวกชาวแพก็หลากหลายอาชีพครับตั้งแต่รับจ้างข้าราชการทำงานเทศบาล
แต่เราก็ต้องต่อสู้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ที่เราต่อสู้นี่ต่อสู้เพื่อให้อยู่ต่อสู้เพื่อให้มีสิทธิ์อะไรยังไงแล้วได้อะไรมาบ้าง
อ๋อ ถ้าอย่าง ที่เราเรียกร้องสิทธิ์ที่เราย้ายลงมานี่ทางเทศบาลเขาปรับปรุงภูมิทัศน์ เราก็ จะขอให้เทศบาลเขาช่วยดูแล ชุมชนชาวแพ
เราเห็น อะไรบ้างในช่วงสามสิบหกปีที่แล้วสภาพชีวิต
อืม
ความเป็นอยู่ของคนแพ
คือว่าที่ว่าเปลี่ยนแปลงจริงๆเลย ก็คือเรือนแพมันจะน้อยลง จากเมื่อก่อนมีประมาณสักสี่ห้าร้อยหลัง
ค่ะ อืม
ที่ผมทันเห็นนะฮะ
ค่ะสี่ห้าร้อยหลัง
และตอนนี้ปัจจุบันนี้เหลือประมาณหกสิบกว่าหลัง
ชีวิตที่เหลืออยู่ไม่เกินสองร้อยคนกับจำนวนเรือนแพที่ลดลงเรื่อยๆไม่ต้องการต่อสู้เรียกร้องอะไรอีกแม้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขาจะเคยครอบครองผืนน้ำสายนี้มาก่อนจะมีกฎหมายและหน่วยงานต่างๆเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป โครงการจัดระเบียบชาวแพที่กำลังรอการปฏิบัติสร้างความกังวลใจให้ลูกแม่น้ำน่านไม่น้อยทีเดียวแม้ว่าพวกเขาแทบจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลยก็ตาม
แพบางหลังบางทีเขาก็ ค่อนข้างฐานะไม่ค่อยดีครับบางทีบางหลังก็แพทรุดโทรมมากอย่างนี้ก็ บางทีก็มีแต่คนแก่ผู้เฒ่าผู้แก่อย่างเงี้ยบางทีลูกหลานไม่มาสนใจ ก็อยากให้หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องอยากมาช่วยดูแล หรือไม่นั้นก็ช่วยปรับปรุงอะไรได้ก็ อยากจะขอร้องให้เขามาช่วยหน่อย
ต่อให้เราจะเจอแรงกระเพื่อมแรงกดดันอะไรเราก็คิดว่าเราจะตั้งใจอยู่ที่นี่
ครับ ผมก็จะอยู่จน จนวันตายแหละ
ของเราทำเนี่ยเรากำลังจะทำเอกลักษณ์ของเมืองก็คือว่าการท่องเที่ยวอันนี้เรื่องของอนุรักษ์เรื่องของแพต่อไปเราจะมีเรื่องราวของแพพิษณุโลกแพนิทรรศการแพโอท็อปแพอาหารแพอยู่อาศัยถ้าคุณพัฒนาเป็นแพโอเป็นแพแบบโฮมสเตย์ได้นั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่แพในลักษณะนี้ต้องเป็นมีการจัดการดิฉันเชื่อว่าคงให้ชาวบ้านจัดการคงไม่ได้
สภาพแพหลายหลังที่ทรุดโทรมรอวันผุพังและย่อยสลาย แทบจะไม่ต่างอะไรกับชีวิตบั้นปลายของชาวแพหลายคนที่ขออยู่ที่นี่เพื่อรอเวลาจากไปเช่นเดียวกัน
คุณผู้ชมสามารถติดตามแกะรอยข่าวได้ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและสามารถติดตามชมย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ YouTube ครับโดยพิมพ์คำว่าแกะรอยข่าวหรือ Detective News หรือคิดดีจังครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วผมจิรกิจสุวรรณภาพและทีมงานแกะรอยข่าวทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ